อ้า
สู้สู้น้า
โอ้ ตู้
เผื่อมันจะเป็นน้ำสกปรก
โอ้ดูเน็ตเลยตอนนี้ ซ้ายเปล่า
ขวา ขวานี่ ขวาเนี่ย
ขวา
เนี่ยตรงไปเออ
อันนี้ขวาโอเค
ข้างหน้าเลยนะเห็นไหมน่ะ
ที่มันเป็นตู้นะ
ตรงตรงนู่นนะทีวีอยู่นู่นข้างหน้าน่ะเนี่ยตรงไป
เมื่อกี้
ไม่ใช่นะมันทางไกล
พี่ไม่แกล้งพี่จะไม่แกล้งหนูใช่ไหมพี่ไม่มีจริงๆใช่ไหม
พอมันสุดแล้วปล่อย เนี่ย
เฮ้ยเอาว่ะ
<laughs> ไปอยู่นะมันมีเขียนอะไรอยู่นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วไฟมันกระพริบทำไมอะพี่ ไหน
ไปที่บอร์ด
ไปที่ ไปที่บอร์ดค่ะ
เขาบอกว่าผีอยู่ในห้องครัว คือเขาระบุตำแหน่งให้แล้ว มันเป็นการทดสอบอะผีอยู่ในห้องครัว เขาบอกว่าให้เราไป เอ่อไปดูทีวีที่อยู่ในบ้านอะ
ไปดูทีวี
อ่าแล้วหันไปที่โต๊ะคอม
อ่ะฮะ
กด E เก็บกุญแจ น่ะกุญแจอยู่บนโต๊ะเห็นไหมน่ะ อ่ากด E
อีเก็บกุญแจค่ะ
อ่าแล้วก็เดินไปทางซ้าย และข้างหลังซ้ายนี่อุปกรณ์อุปกรณ์
เดินทางซ้าย
นี่นี่นี่อุปกรณ์เอาไฟฉายไป
โอเคกล้อง ไฟฉาย
ไฟฉายยาว
ไฟฉายยาว
อ่ะ กดคลิกขวาเป็นการเปิดไฟฉาย อ่า
โอเคค่ะ
โอเคแล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยิบอย่างอื่นไป เปิดประตูออกไปข้างนอกเลย นั่นแหละไอ้กดไอ้ตรงปุ่มสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะเออ ไปไป
เฮ้ย เออ เออเออ
อะไร เออเดินลงไป แล้วก็ออกขวาออกขวา
ออกขวาโอ้ยพี่มันน่ากลัวปะไอไอตอนตอนเทนอะ
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่า
โอเค ไม่มีผีใช่ไหม
ไปไปไม่มีผีไม่มีผี ตรงไป <laughs> อ่าแล้วก็เปิดประตูเข้าไปวิ่งไปเลยก็ได้กดชิป
อืม
อ่ะผลักประตูเข้าไปกดคลิกซ้ายค้าง อ่าแล้วก็ดันเข้าไปดิกดวิเดินเข้าไปคลิกซ้ายค้าง
เปิดแล้ว อ่า
ประตูไปให้สุดเออแล้วก็
อุ้ยเสียงแม่ง
<laughs> ไม่เป็นไร เปิดประตูให้สุดก่อนเออ
เปิดแล้ว
คลิกซ้ายค้างแล้วก็ปล่อย
พี่ไม่แกล้งพี่จะไม่แกล้งหนูใช่ไหมพี่ไม่มีจริงๆใช่ไหม
พอมันสุดแล้วปล่อย ไม่มีตรงไปตรงไปที่ทีวี
โอเคคลิกซ้ายค้างสุด
ตรงไปที่ทีวีไป
ทีวีอยู่ซ้ายหรือขวา
ข้างหน้าเลยนะเห็นไหมน่ะ
ที่มันเป็นตู้นะ
เออนั่นน่ะตรงไปน่ะมีไฟไฟอยู่น่ะมันมีเขียนอะไรอยู่นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วไฟมันกระพริบทำไมอะพี่
อ่ามันก็กระพริบเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรไป ไม่มีผีมันเป็นการทดสอบไป เราจะได้เล่นเป็น เออตรงไป
อืมอืม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่พี่
ถึงทีวียัง ถึงทีวียัง
นั่นแหละตรงตรงนู่นนะทีวีอยู่นู่นข้างหน้าน่ะเออ อ่า
นี่ทีวีปะ
แล้วก็กดคลิกซ้ายที่รีโมท มองไปที่รีโมทกดคลิกซ้ายไม่รีโมทอยู่ข้างล่างเห็นไหมน่ะล่างทีวีอ่ะ อ่ากด
โอเค
อ่าโอเคอันนี้มันสอนเนี่ยอ่ะจำไว้ อ่าเวลากดพูดกับผีให้กด B นะ
กด B พูดกับผี
อ่ากด B เป็นการพูดกับเพื่อน
B พูดกับเพื่อน
อ่า
B พูดกับผีแล้วเราต้องคุยใน Discord ปะหรือคุยในเกมเลย
ถ้าอยากให้มันแบบเรียวจริงๆอ่ะให้คุยในเกม อ่าโอเค หนูกลับไปที่รถแล้วไปเอากล้องวิดีโอมาไป
กลับไปที่รถรีโมทวางไหมอะ
อ่ะรีโมทไม่ต้องวางเอาเก็บไว้ก็ได้หรือวางก็ได้กด G ทิ้ง อ่าแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมาเก็บอีกนะ
เอา
เอาพกไว้ก่อนก็ได้มั้ง
เก็บแบบทิ้งไปแล้ว
มันอยู่บนพื้น เออ ชิวๆเดี๋ยวมันมันเดินเล่น
โอเคมาเดินเล่น
เออ
โอ้ยได้ยินเสียงฝนยังตกใจ รถอยู่ไหน
เสียงในบ้านน่ากลัวกว่าอีก
อื
<chuckles>
ม
อ่ากล้องวิดีโอสีดำอ่าหยิบขึ้นมากดอะไรอยู่ข้างล่าง
กล้อง กด E
อ่าแล้วก็ไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปข้างใน อ่าเขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าผีอยู่ในห้องครัวเราต้องไปห้องครัวแล้วไปวางกล้อง
ในบ้านอะเหรอ
เอามุมที่แบบว่าดีที่สุดที่หนูว่าคิดว่ามันจะเห็นอะไรแปลกๆไปเอาเอากล้องไปวาง
เอามุมที่ดีที่สุด
อ่ามุมที่ดีที่สุดในห้องครัวที่คิดว่ามันจะเจออะไรอ่ะ
เหี้ยละ
คือถ่ายห้องครัวให้มันได้ทั้งห้องอ่ะเข้าใจปะ
อืมแล้วหนูก็โอ้โห
ตอนตั้งกล้องอ่ะอ่ะเข้าไปดิ ไปไป
ห้องครัวอยู่ตรงไหนอะ
ตรงไปตรงห้องทีวีแล้วออกขวาเจอเลย ตรงไป หันให้มันตรงๆหน่อยดิหันหันเมาส์ให้มันตรงๆหน่อยเออแล้วก็ออกขวา
อืม
ขวาขวาไม่ใช่นี่นี่ตรงไปนะ ซ้าย ไม่ใช่
นี่ห้องทีวี
ไม่ใช่ นี่ห้องที่ออกขวาไงเนี่ยตรงไป
ขวาเมื่อกี้
ไม่ใช่นะมันทางกลับ
อ้าวก็พี่บอกขวาเขาเรียกซ้ายเปล่า
เนี่ยออกขวา ขวาขวานี่ขวาเนี่ยเนี่ยตรงไปเออ
ขวา อันนี้ขวาโอเค
เอองงอะไรเนี่ย
เฮ้ย อย่าว่า
<chuckles>
อันนี้คือห้องครัวใช่ไหม
อันนี้คือห้องครัวอ่าแล้วเราก็วาง
วางห้องที่มุมที่ดีที่สุดอืม ผีมันยังยังไม่โผล่ใช่ปะเปล่า
ไม่อะ
ใช่ปะเปล่า
ยังไม่โผล่บอกไม่โผล่ก็ไม่โผล่ดิเข้าไปเร็ว มันมีเวลาห้านาทีนะมันผีโผล่ก่อน
วางตรงนี้
อ่ะไม่อ่าวางตรงไหนก็ได้ตอนวางให้กดคลิกซ้ายอย่าเพิ่ง
มันหันไม่ได้หันยังไง
กดคลิกซ้าย กดคลิกซ้ายหัน
คลิกซ้าย
กำลังจะสอนอยู่เนี่ยกดคลิกซ้ายหมุนเออ
วางเหรอ วางแล้วหมดแล้ว
วางกด F วางกด F
กด F
อ่าแล้วก็กดกดกดคลิกให้มัน record ก่อน
คลิกแล้ว คลิกซ้ายเหรอ
อ่ะอย่าเพิ่งหยิบหยิบขึ้นมาก่อนดิ
โอ้ย
หยิบขึ้นมาก่อนกด E อ่ากดเป็นอ่าเป็นสีเขียวแล้ว
หันยังไงนะดูคลิกซ้าย
คลิกคลิกเมาส์ซ้ายไง
โอเค
ให้มันเป็นมุมมันอ่ะเอออย่างนั้นแหละแล้วกดกดกดคลิกซ้ายก่อน
อ่ะตรงนี้โอเค กดคลิกซ้าย
ให้มันเป็นสีเขียวเอ้ยกดคลิกขวาเออแล้วก็วางกด
โอเค
F อ่ะแล้วก็ไปวิ่งกลับไปที่ไอ้นี่ที่รถ
อืม
รถบรรทุกไป
วิ่งยังไง มันไม่วิ่งแล้วไม่เดินช้า
มันวิ่งได้แค่นี้ อ่าดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในในกล้องเมื่อกี้เนี่ยกล้องวงจรปิดอะตรงวิทยุ
ลืมดูอยู่นิดนึง โอเค
อ่าดูซิมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
มีอะไรอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่มีไม่มี
ไม่มี
มีแต่อะไรเนี่ยอะไรอะมันแสงอะไรร่วงลงมาเห็นปะคือเราหันไปให้มันตรงจอที่พี่มองไม่เห็นน่าน่าน่ะแสงอะไรอะวิ่งไปวิ่งมาเห็นปะเอออันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหลักฐานได้หรือเปล่าน่ะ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 
อ่าอ่าเห็นเห็นเหมือนหิ่งห้อยอ่ะ
โอเคงั้นเราไปที่ทีวีไปเพื่อจะดู
ไปทีวี
step ต่อไปอ่าแล้วก็รีโมทขึ้นมา
รีโมทไปไหนแล้วอ่ะ
รีโมทที่โยนไปไว้ไหนอะ
รีโมทอยู่ไหนแล้วทีนี้ โอ้ชิบหายแล้ว ผีแกล้งปะเนี่ย
เราโยนทิ้งไว้หน้าหน้าข้างหน้าอยู่ตรงตู้เห็นไหมน่ะตรงตู้ข้างหน้าเลยตู้ตรงทีวีน่ะมันอยู่ติดอยู่ตรงตู้นะเห็นไหมน่ะบั๊กอยู่น่ะ
ไหนอ้าว
อะไร
ไอ้น้องมาวิ่งหนีออกจากบ้าน
<chuckles> ยังไปเก็บอันนี้ก่อน
แป๊บนึงได้ไหม
<laughs>
โอ้โนอ่ะหนูจะเล่นผ่านใช่ไหมเนี่ย มันมันมีอะไรต้องทำอีกไหมตอน train อะไอไอไอความรู้พื้นฐานอะมันมีอะไรอีกปะถ้ามันไม่มีหนูไม่ train แล้วก็คือรอเล่นเลย ก็แค่หยิบแค่อะไร
อ่ะมันมันคือมันต้องฝึกหัดใช้อุปกรณ์ไงว่าแล้วใช้ยังไง <laughs> ทำไมตอนพี่เล่นมันไม่มีวะ <chuckles> ไม่เราต้องกลับไปมันติดอยู่ตรงตู้เว้ย
หนูมองไม่เห็นลงตู้อ่ะ
รีโมทอะ กระตู้ใต้ทีวีอะมันมีดำๆติดอยู่ตรง
เอาเหรอ
ตู้สีขาวๆอ่ะเออน่ะเห็นไหม
ไหนวะอ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ยเออนั่นแหละข้างล่างอ่ะ
กดอะไรนะลืม
กด C ก่อนกด C นั่ง อ่าแล้วเก็บเออโอเค
โอเค
อ่ะคลิกขวา
อืม
อ่าต่อไปเขาบอกว่าให้ไปหยิบสมุด
สมุดอยู่ที่ไหนอะ
ไปหยิบสมุดไป สมุดอยู่ในรถ สมุดคืออุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะที่ใช้ในการ
อืม
หาเบาะแสคืออยู่ในรถหมดเลย
อืม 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 แล้วมันจะไม่มาบนรถเราใช่ไหม
ไม่มาไม่มีบอกไม่มีก็ไม่มีสินี่
เออบอกไม่มีก็ไม่มีสิเออ
กลัวจังนะอ่ะ
เอายังไงต่อ
ไปกลับไปที่ห้องห้องครัว เราจะไปวางให้ผีมันเขียนถ้าถ้ามันมี อ่าการเขียนบนสมุดก็แสดงว่าอ่าเป็นเบาะแสได้แล้วแค่นั้น นี้ง่าย
อื
กดที
มทำไม
อย่าลืมกดที
อ๋อ
เออ
อืมไปวางไว้ที่ห้องครัวเนาะ
เออไปวางไว้ที่ห้องครัว วางกด F เหมือนเดิม ระวัง
เอ๊ะระวังอะไร
ไม่เดี๋ยวไฟมันจะดับเว้ย
อ๋อโอเค
แค่แค่นั้นแค่ไฟมันดับห้องครัวมันเปิดไฟอยู่ปะ อ่ะวาง กด F
วางแล้ว
ตรงตรงไปก่อนตรงไปก่อนอย่าพึ่ง
เอาตรงไปไหนหนูก็วางแล้วไง
ไม่ไม่ไม่บางทีลองวางหลายๆที่ลองไปวาง หน้าต่างดิ มันไม่เขียน โอ้ยมีไอเย็นว่ะ
เฮ้ยเราต้องทำยังไงอะ
ไม่แสดงว่าเป็นผีที่เบาะแสเกี่ยวกับอ่าความเย็น อันนี้ก็ง่ายๆแล้วรู้รู้อย่างหนึ่ง
อืม
ความเย็น เห็นเป็นหิ่งห้อย
อืม
อ่ะเออพึ่งที่ไปไหน
<laughs> ออกมาฟังข้างนอก
จะออกอย่างเดียวเลยออกไปข้างเข้าไปข้างในเข้าไปตรงทีวีก่อน แล้วมันจะเสร็จแล้วเข้าไปตรงทีวี
โอเคไปตรงทีวี
มันไม่มีผีโผล่มาอันเนี้ยมันเป็นแค่ฝึก
โอเค โอเคโอเค
อ่ะ คลิกขวา อ่าไปเอา Spirit Box ก็คือไอ้วิทยุข้างในรถไป เนี่ยนี่นี่ซ้ายนี่นี่ข้างบนสุดเลยบนสุด
โอเค
อ่ากด E หยิบมา
โอเค
อ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันเนี้ย
โอเค
อ่าแล้วก็เดินไป เข้าไปที่ห้องนั้น
เข้าไปที่ห้องนั้นอีกแล้วเหรอ
เออออกขวาไงเข้าไปที่ห้องนั้นเหมือนเดิมปิดไฟด้วย
หึต้องปิดไฟด้วยเหรอ
เดินใช่มันต้องปิดไม่ใช่ปิดปิดไฟห้องเนี้ย ไฟมันเปิดอยู่เห็นไหม
โอ้โห ชิบหาย
หาหาสวิตช์ปิดไฟ
นี่ไง
ตรงไปก่อนเออ
นี่ไง
เนี่ยปิดดิ
อือหือ
เออนั่นแหละแล้วตรงตรงเข้าไปตรงเข้าไป
โอ
ไม่ต้อ้งกลัวผีมันไม่โผล่มาตรงเข้าไป
เออตรงมาแล้ว
เออพอไม่ไอเย็นแล้วอ่ากดปิดไฟกดที กดคลิกขวา
คลิกขวา
ทีหนึ่ง อ่าแล้วกด V แล้วก็บอกว่า อะไรวะ where are you
Where are you ไม่ตอบอ่ะ ทำไงอะ
How old are you บอกดิ
How old are you?
โอเคมันตอบมันตอบแค่นั้นแหละอ่ากด J กด J
กด J
อ่าแล้วเลื่อนเลื่อนไปใบสุดท้าย อ่าเลือกเบาะแสที่หนึ่งเป็น Spirit อ่า Ghost Orb อ่ะ Ghost Orb หนึ่ง
Ghost Orb หนึ่ง
อ่าแล้วก็ลงมา อ่า ที่สองก็จะเป็น อากาศเย็น อากาศหนาวเกิน เลื่อนไปอีก ไอ้นี่นี่อันนี้อันนี้ freezing
อือฮึ การหนาวเกิน
temp อ่าแล้วก็อันล่างสุดจะเป็น Spirit Box
เค Spirit Box
อ่า Spirit Box อ่าลงล่างสุด
ค่ะ
มีตัวอะไร เป็นผีอะไรลงล่างสุดอันล่างอ่ะ
อือฮึ
กดได้ไหม มาว่ะเอ้ยแม่แม่
แม่
อ่า ผีตัวนี้ชื่อแม่อันนี้ไม่อ่าแล้วก็อันนี้คือที่เราหาข้อมูลมาได้นะ
อันนี้เลย อ่าฮะ
ไป นั่นแหละ
เย่ นี่คือกลับแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ว่าแม่หรือเปล่านะแต่น่าจะใช่
แล้วต้องทำไง รอรถมันขับไปเรื่อย
ใช่จบจบแล้ว
ๆ โอเค โอ้
ใช่แม่ไหมแม่ใช่
เย
เย่้ทายถูก โอเคเป็นแล้วเนาะ
โอเค เป็นแล้ว เป็นมั่ว
มาพร้อม
หนูเป็นตัวผู้หญิงผู้ชาย
สิครับ เป็นผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
อ่าผีชื่อมาร์คจอห์นสันนะ
มาร์คจอห์นสัน
อืม
มาร์ค เรียกมาร์คเฉยๆได้ไหม
Objective ฮะ เป้าหมายของเราคือการถ่ายรูปผี เนี่ยหนึ่งรูปเป้าหมายที่สี่ เป้าหมายที่สอง
ฮะ
อ่าต้องมีพยานในการรู้เห็นการเคลื่อนไหวของผี คือผีมันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ค่ะ
ซึ่งเราต้องหาให้เจอ
<laughs> มาร์ค
แล้วก็ไอ objective ที่สามนี่ก็คือถ่ายรูปน้ำสกปรกที่อยู่ในซิงก์ก็คือซิงก์ล้างจานอะ
ได้ อันนี้มันมีปรับเลเวลยากง่ายไหม
โอเค น่าจะมีแต่ว่าเรายังน่าจะยังปรับไม่ได้
โอเค
เนี่ยมีเวลาห้านาทีนะ
โอเค
ถ้าห้านาทีเนี่ยข้างบนนี่นี่ตรงนี้หันมา
ครับ
เนี่ยเห็นป่ะข้างบน
เห็นครับ
ข้างบนจอคอมพิวเตอร์เนี่ยห้าจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยคือถ้าเวลายิ่งจะหมดอ่ะถ้าหมดแล้วอ่ะแล้วเรายังไม่ไม่ได้เบาะแสยังไม่รีบออกมาคือผีมันจะเริ่มดุแล้ว
ครับ
แล้วมันจะฆ่าเราเว้ย
อ๋อ เราไปกวนมันมากเกินไปใช่ไหม
อืมคือเราต้องรีบหาใช่ใช่เราต้องรีบหาเบาะแสทุกอย่างภายในห้านาทีโอเคไหม
โอเค งั้นหนู
โอเค
หนูไปถ่ายรูปน้ำสกปรกในซิงค์
อ่าหนูเอาไฟฉายไปไปอ่ะเดี๋ยวพี่เอาไฟฉาย ยู วี ไปก็ได้หนูเอาไฟฉายนั้นไปเอ้ยแล้วทำไมมีอันเดียวเองวะเนี่ย <laughs> ปกติมันมี คนละอันไม่ใช่เหรอวะโอเคเดี๋ยวพี่จะเอาไอ้เครื่องอันนี้ไปหนูเอาสมุดไปดีกว่าหนูเอาสมุดไปเอาสมุดไปสมุดง่ายกว่า
อ๋อ หนูไม่ได้วาง หนูโยนทิ้งเลย
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว
ถ้าเราเปิดประตูออกไปมันจะเริ่มจับเวลาเลยพี่ว่าก็
หนูไม่กลัวหรอกหนูมีพี่
เปิดประตู ห้องน้ำนี่ก็เปิดน้ำทิ้งไว้ก่อน
อ้า
สู้สู้น้า
โอ้ ตู้
เผื่อมันจะเป็นน้ำสกปรก
โอ้ดูนี่เลยตอนนี้เออ
ไปไป
ขอบคุณชีบาท
พี่ว่าห้องนี้แล้วล่ะ
ไม่ได้ยินเสียงครก
เข้าไม่ได้สัตว์เลยโอ้ยมืด แม่งแล้วมีไฟฉายอันเดียวลำบากชิบหาย
ต้องซื้อ
แล้วหนูฉายไปไหนก็ไม่รู้
ห้องหนูไม่รู้
ฉายตามหลังพี่มาพี่มองไม่เห็น
ตามแล้ว
พี่ว่าห้องนี้แน่เลยว่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้มาดูห้องนี้ถูกไหม
ใช่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้มาห้องนี้
โอเคปั๊ม เอ็นไอ้นั่นไป
เย้ พี่ปิดประตูไหม
พี่พี่ยังบังคับไม่ค่อยเก่ง หัดเล่นเหมือนกันเนี่ย อ่ะกลับไปห้องนั้น
โอเค
ไอ้เหี้ย
นี่มันน่าจะเกินเวลาแล้วหรือเปล่า
ทำไมมันเงียบจังวะ ก็เราออกก่อน
โอเค
ยากว่ะหาไม่เจอ
เอาพี่สมุดมีคนเขียนแล้ว
อ้าว
นี่อะ
มันเขียนอยู่ในห้องไหนอ่ะ
ห้องแป๊บนึง
มันเขียนตอนอยู่ห้องไหน
ห้องไหนอะพี่โลก
ฮะ ตรงไหน
ตรง เมื่อกี้ว่าห้องห้องไฟไฟ ห้องไฟห้องไฟเมื่อกี้แหละ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันเพิ่งเขียน
โอเค ตอนนี้เรามีเวลาศูนย์แล้วว่ะเฮีย
โอ้ยมันโกรธ
ตายห่า
อันนี้สมุดเก็บไว้นี่เลยได้ปะ
<laughs> เราเรากลับก่อนได้ปะไอ้เฮียไม่ไหวปะ
เออกลับก่อนไป
มันศูนย์แล้วเข้าไปเดี๋ยวตายห่าเอานะตอนนี้ก็เรามีแค่ข้อมูลก็คือ มันเขียนได้ถูกไหมสปิริตโหเป็นได้หลายอย่างมากเลยว่ะทายมั่วๆแล้วกันเนาะเรามีแค่อย่างเดียวอะหลักฐานอะกับ
อืม กลับเลย
<laughs> เราไม่อยากตาย
<laughs>
เดี๋ยวไว้ใหม่เราเราเดี๋ยวเราซื้อไอ้นี่มาเยอะๆหน่อย อุปกรณ์สปิริตปะพี่ทายสปิริตไปอะ ไม่ได้สักบาทสรุปเฉด
ไม่ได้ ถ่ายผิด กด
<laughs> ใช่ กระพริบเอง ฮะอะไร